หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ กองกำลังนเรศวร ยังคงจัดกำลังพลลาดตระเวน ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในหมู่บ้านตามแนวชายแดน รวมทั้งป้องกันรักษาอธิปไตย ในพื้นที่แนวชายแดนอำเภอพบพระจังหวัดตาก ทั้งช่วงเวลากลางวันและกลางคืน เนื่องจากในพื้นที่แนวชายแดนฝั่งประเทศเมียนมา ด้านตรงกันข้ามกับบ้านขุนห้วยช่องแคบ ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ ยังคงมีสถานการณ์การยิงสู้รบกัน ระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยเชื้อสายกะเหรี่ยงเป็นระยะระยะ ซึ่งพื้นที่ที่เกิดการสู้รบนั้นอยู่ลึกเข้าไปในเขตเมียนมาประมาณ สอง กิโลเมตร อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการรุกล้ำอธิปไตยของไทย หรือมีกระสุนที่ล้ำชายแดนเข้ามาตกในเขตประเทศไทย และล่าสุดยังคงมีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมา ข้ามชายแดนเข้ามาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว วัดบ้านมอเกอไทย ตำบลวาเล่ รวมทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง คน ซึ่งทางการไทยได้ให้ความช่วยเหลือ ดูแลผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมา ตามหลักมนุษยธรรมเป็นอย่างดีค่ะ
เรื่องฝน